สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ เราก็เดิน ช้อปปิ้งจนเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน เดินเลาะสต็อกโฮล์ม ได้น้ำหอมคนละขวด ห้างก็เยอะแยะ เดินไปดู นี่ก็เป็นตลาดนัดผลไม้
ถ้าว่า
ไปเดินดู มันอยู่ทางไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงข้ามกันกับ
ตรงข้ามกันอะไร
นึกว่าบ่มี ตอนนั้นก็โทรมา
ป้านเมื่อกี้เราขึ้นรถตรงนี้เนาะดูสิเดินไปอู้
ก็เอาเงิน
เสียตังค่าแท็กซี่
ส่งไป
ตลกมากเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
หา
ไม่เป็นไร เสียเงิน50 ยูโรค่าแท็กซี่ โอ้ย
ไอ้น้องมันก็บอกช่วงนี้ในว่า
ตลาดดอกไม้ทุกคน ตลาดผลไม้ จำไม่ได้เลยเหรอ โอ้แมงโก้
โอเคเนาะละมันตัดตลอดเวลาตอนนี้ว่าตอนนี้มันบ่ได้เครือข่ายของจีนมันจะมี โอเคเดี๋ยวเย็นนี้อีโทรหาอีกเทียนึงวันอาทิตย์แหละถ้าเย็นนี้ถึ
ค่ะดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดูดิ
งฟินแลนด์น่ะเพราะกลางคืนมันโทรบ่ได้ถ้าเรือมันข้ามฟากน่ะมันบ่มีขึ้น
ไม้สวยมาก ตลาดนัด ตึกอะไรเนี่ย ตึก วัฒนกรรม โอ้ยนกกินของเจ้าแล้ว
ไม่
โอ้ยนกกินแล้วนั่น
แล้วมะม่วงน่ะ
มะม่วงบ้านเราปะ
มะม่วงบ้านเรา
ลูกเท่าไหร่ เนี่ยชุด300 เด้
เนี่ยอันเนี้ยมันบ้านเราราคา30 ยูโรนี่ แต่มันเปิดว่าเปิด
พัฒนากรรม สวยงาม เดินหาร้านอาหารไทย เดินหาร้านอาหารไทยทุกคน หาไทยรีสอร์ทก่อน
มันจะอยู่หน้าโรงแรม
โรงแรมนี่ก็ โรงแรมเมื่อกี้นู่นนะโรงแรมฝั่งทางนู้น เดินเลาะหาร้านอาหารไทยที่สวีเดน โอ้ทุกคน เนี่ยกางเกงสามส่วน
หนูไปอยู่แล้ว ไหนไกล
ถามไอ้คนที่ส่งอาหารน่ะ
พี่จิตหรือว่ามันเป็นซอยเลยผัดที่ไปซอยโน้นซอยนี้ ไม่แน่ใจหนูคิดว่ามันอยู่ตรงนู้นเด้
ถ้ามันอยู่มันก็เห็นแล้ว
จริงพี่อุ้ม
เห็นธงแล้ว
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่มุม พี่จิตรลองเข้าไปมุมนั้นไหม ถ้าตรงนี้มันไม่มีอ่ะไม่น่าจะคือที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ เพราะ เนี่ยเราน่าจะเดินไปซอยดูซอยนู้นนะพี่จิตรแต่ว่านี่ถ้าเป็นอยู่มุมไหนพี่จิตรเดินไป ไม่ใช่ตรงนู้นอ่ะตรงนู้น ว่าหนูพากันกินออกแล้วก็หนูก็ไปเดินเซเว่นอยู่พี่
ร้านอาหารไทยอยู่ตรงไหนคะ
พี่ หนูจำ ไม่ย้ายแล้วเหรอ
รู้แน่นอน สวยงามมากทุกคน หาร้านอาหารไทยไม่เจอเลย โอ้ my Buddha เฮ็ด เดินกลับมาที่เซเว่น กิน ซูชิบ่
นี่มันใช่
ไฟแดง
เออเราไปนั่งกินกาแฟอยู่ร้านโน้น
เดินไปหาร้านอาหารไทยทุกคน จะถึงเวลาลงเรือแล้วยังไม่เจอเลย เอออาจจะอยู่ซอยนี้เปล่า ร้านอาหารเยอะแยะเลย จะได้กินไม่รู้วันเนี้ย ไทยฟู้ด โอ้ยสุดอันเนี้ยน่า
เท่ๆอ่ะ
สวยแบบเท่ๆใช่ไหม เจอคนไทยเดี๋ยวถามดูดิ
เออ
นี่
โยเซฟ
ห่าน ไปกินซูชิ <laughs> มา ร้านไทยปิด โอ้ยนี่สีเขียวนี่เธอ อยากได้อ่ะอยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้ก็อยากได้อยากได้
ร้านอาหารอยู่แถวนู้นหมดเลย
นี่อย่าง อะไรคะ
ไหนมันไม่มีซูชิ
ก็บอกกินร้านเมื่อกี้เนี่ย
พุ่นอ่ะ
เออ
ร้านนู้นเต็ม
ด้านเมื่อกี้มันใหญ่เลย
ตรงนี้
ร้านเมื่อกี้นี่มันใหญ่อะนะ
บาร์บีคิวไม่ใช่ใหญ่ก็หนูจะบอกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นร้านชากับบาร์บีคิว
อันนี้เราไม่กินนะบาร์บีคิวเรากินซูชิ เพราะเราไม่